สวัสดีค่ะ ทักทายกันอีกแล้วเนาะสำหรับมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้สาวกุหลาบสิมาแจ้งเรื่องเวลาอัปเดตของละครเนาะ กะเงาภูสิงห์นี่ปกติแล้วเนี่ยก็จะอัป อ่า เกือบทุกมื้อนั่นแหละ มื้อละสามสิบนาทีเนาะ มื้อละครึ่งชั่วโมง บัดทีนี้หั้นมีหลายหลายคนเพิ่นก็บอกว่าอยากให้เวลามันหลายกว่านี้แหน่ได้บ่ <laughs> อยากให้เฮ็ดโดนโดนกว่านี้แหน่ได้บ่หั้นนะ คือฟังกำลังม่วนละจบแล้วอะไรประมาณนี้หั้นนะ ก็เลยคันซั้นก็เอาจั่งซี้ จากอัปทุกมื้อเนาะ มื้อละสามสิบนาทีก็จะเป็นมื้อเว้นมื้อเอา แต่ว่าก็จะเพิ่มเวลาให้เป็นตอนละชั่วโมง ชั่วโมงกว่าอะไรประมาณนี้เนาะ ดีบ่ เพราะว่าสาวกุหลาบก็สิได้มีเวลาคิดซีนนำ สิได้บ่ต้องมาเร่งเจ้าของ สิได้ละครมันจั่งสิบ่ไปเรื่อยหั้นนะ <laughs> มันจั่งสิแบบสิได้คิดซีนสนุกสนุกเนาะ มีเวลาคิดซีนก็บ่ต้องบีบเจ้าของหลายจั่งซี้นะ บ่ต้องกดดันแรงจั่งซี้เนาะ ดีบ่ เป็นสองวันอัปทีอะไรประมาณนี้น่ะ สาวกุหลาบก็ว่าดีเดะ เจ้าของก็สิได้ผ่อนคลายนำเนาะ เป็นเพิ่มเวลาไป ดีไหม แต่ว่าคันเฮ็ด อั่น มื้อละตอน ตอนละสามสิบนาทีนี่ก็ ก็ถือ ก็ถือว่ายังพอไปได้อยู่ อ่า ยังพอสู้ได้อยู่หั้นนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสองวันอัปทีวันตอนละชั่วโมงกว่าอย่างงี้ก็ ก็สิได้ผ่อนคลายขึ้น <laughs> คอมเมนต์บอกสาวกุหลาบแหน่เด้อ ค่ะ มื้อนี้ก็มาซักถามกันเนาะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกสาวกุหลาบแหน่เด้อค่ะเด้อ